วันนี้นะคะเราจะมารีวิว นี่เลยค่ะเป็นสไลม์นะคะ อุ้ย รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปหยิบก่อนนะ <laughs> รีวิวสไลม์สกปรกนี้นะคะ ก็จะมีสีฟ้าที่มันเป็นกับเพชรแบบออกแบบที่มันเป็นกับเพชรวงกลมนะคะ แต่จะมองไม่เห็นนะคะในกล้อง แล้วก็นี่จะเป็นชมพูมุก มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ดูก่อน ค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวกันเลย แต่ก่อนที่จะรีวิวเรามีแขกรับเชิญค่ะ นั่นก็คือ เบอร์รี่มาเร็ว นี่นะคะน้องเบอร์รี่อีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมารีวิวทีละกระปุกนะคะ สีฟ้าของน้องเบอร์รี่ สีชมพูของเราค่ะ จะมายิงฉุบกันว่าใครจะได้รีวิวก่อน มายิงฉุบ พี่ชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่มารีวิวของพี่กันเลยค่ะไป
พี่อันนี้มันดูอะ
สองคน ไม่หรอก
อันนี้มันดูอะ
ไม่มีอะไรหรอก สองคน คือแบบว่า พวกเราต้องรีวิวแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันอะไรอ่ะ
กล้องมันเต็มค่ะ
มันนานนะคะ นี่จิ้มฟิน่าสิเนาะ อันนี้จะเป็นแบบมุก เอ้ยมองไม่เห็นดิเดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะคะ
อืม
อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่า กล้องไม่โฟกัสยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ นี่จิ้มให้ดู
เป็นเสียงน้องมนต์ค่ะ
นี่นะคะเอ๋ย
น้องอ้วนค่ะ
เดี๋ยวเราจะยืดให้ดูกันเลยนะคะ
น้องอ้วนค่ะน้องใหญ่ก็น่ารัก
เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันสิ
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมก่อนหอมก่อน
กันเลยค่ะ ค่ะก็จะยืดแล้วเนาะ
หอมนี่ด้วย
ใส่หมวกหมวก เอ้ย ติดก็ติด
นั่งเลยค่ะ นั่งมานี้ขึ้นมานี้
ก็สนุกจิ้มฟินมากเลยนะคะ นี่เป็นสไลม์ของพี่หวายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของ เดี๋ยวเราไปรีวิวของน้องเบอร์รี่กันเลยค่ะไปค่ะ
จับ ค่ะ
มาดูของน้องเบอร์รี่กันเลยนี่นะคะ
น้องบอดี้รีวิวเองค่ะ อืม
ไปดูตัวรีวิวเบอร์รี่รีวิวไม่เสร็จ
น้ำอะไรอยู่ข้างในเนี่ยบัว
นี่เป็นเสียง
ค่ะ นี่เป็นสีฟ้า
เฮ้ยเป็นน้ำยาสลามค่ะ
นี่เดี๋ยวจะมา
อย่าให้น้องเล่น
เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยนะคะ จะจิ้มฟินขนาดไหนค่ะ
อย่าให้น้องเล่น น้องเล่นไม่ได้นะ
นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู
ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนร้ายนะคะเผาห้างมิวมาร์ทที่จังหวัดตรังค่ะทางตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลทหาร
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมีกับเฟซสีฟ้าด้วยเดี๋ยวไปดูตอน ให้ดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวป้า
บก อายุสามสิบหกปีค่ะผู้ต้องหาที่ร่วม
นี่นะคะก็จะมีกับเพชรสีฟ้าด้วยค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
กับพวกวางระเบิดภายในห้างมิวมาร์ทซุปเปอร์ค้าส่ง
ให้น้องเบอร์รี่รีวิวกันต่อเลย
มีเสื้ออีกตัว
จังหวัด
นะคะ
หนึ่ง
ตรัง
ไปดูตอนน้องเบอร์รี่
หลงหลง
จังหวัดปัตตานีข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้
รีวิวกันเลย เดี๋ยวเบอร์รี่จะจิ้มให้ดูนะคะ
นี่ค่ะเป็น
ในครอบครองโดยไม่ได้รับ
จิ้มฟินมากเลยค่ะ
น้องเบอร์รี่จิ้มไม่ค่อยเป็นนะคะ
อนุญาตร่วมกันกระทำให้เกิดระเบิดจนเป็นอันตรายแก่ทรัพย์สินและร่วมกันวางเพลิง
เดี๋ยวมายืดกันเลยนะคะ
จากนั้นมีการนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลทหารจังหวัดทหาร
ค่ะเดี๋ยวจะให้น้องเบอร์รี่ยืดนะอ่ะเดี๋ยวนะจากข้างบนสิคะ
เยอะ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 
บกทุ่งสงแล้วค่ะ
นี่ทำแบบนี้
เยอะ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 
ตำรวจเปิดเผยนะคะว่าได้สอบปากคำผู้ต้องหาไว้ครบถ้วนแล้วค่ะในส่วนของพยานหลักฐานตำรวจมั่นใจจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกภาพผู้ต้องหาและพวกที่ร่วมก่อเหตุซึ่งกำลังเร่งสอบสวนขยายผล
มาดึงกันเลยเบอร์รี่ดึง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเบอร์รี่เล่นสไลม์ไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่มาเบอร์รี่ เบอร์รี่ยืดเบอร์รี่ถือด้านบนกับด้านล่างถือด้านบนกับด้านล่าง ชิ
มันมา
จับกุมที่เหลืออีกสามคนต่อไปด้วยค่ะ
ก
ค่ะ
อ้าว